สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอาจารย์แป๊ตักกศิลาในรายการโหัวลาหาหุ้นทางช่องตักกศิลาหราาชาแนลรู้จริงเรื่องดวงวันนี้เป็นวันพฤหัส,สบดีที่26พฤศจิกาย,ยน2563เราจะมาดูดาวเด่นของหุ้นในแต่ละช่วงเวลาจะมีด้วยกัน3มช่วงเวลาช่วงเวลาที่1เป็นช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชียในเวลา9นาฬิกาถึง18นาฬิกา ช่วงเวลาที่2เป็นช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซียในเวลา22นาฬิกาถึง23นาฬิกาช่วงเวลาที่3เป็นช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนในเวลา3นาฬิกาถึง4นาฬิกาเราจะมาดูดาวเด่นในช่วงแรกเป็นช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชียในเวลา9นาฬิกาถึง18นาฬิกาจะมีด้วยกัน6หมายเลขหมายเลขแรกหมายเลขหนึ่ง หมายเลขเจ็ดหมายเลขเก้าหมายเลขแปดหมายเลขหกและหมายเลขห้าเป็นหกตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่หนึ่งช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชียในเวลาเก้านาฬิกาถึงสิบแปดนาฬิกา ท่านสามารถนำทั้งหกตัวเลขนี้ไปใช้ไปผสมไปจับคู่หรือไปรวมกับเลขของท่านผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณสามคู่คู่แรกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าและหนึ่งห้าเป็นสามคู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่หนึ่งช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชียต่อไปเป็นช่วงเวลาที่สอง ่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซียในเวลา22นาฬิกาถึง23นาฬิกาจะมีด้วยการ6หมายเลขหมายเลขแรกหมายเลข5หมายเลข0หมายเลข4หมายเลข2หมายเลข7 และหมายเลขเก้าเป็น6ตัวเลขที่ได้ใช้ในช่วงเวลาที่2ช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัเสเซียในเวลา22นาฬิกาถึง23นาฬิกาท่านสามารถนำทั้ง6ตัวเลขนี้ไปใช้ไปผสมไปจับคู่หรือไปรวมกับเลขของท่านผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณ3คู่คู่แรก50 ห้าเจ็ดและห้าเก้าเป็นสามคู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่สองช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซียต่อไปเป็นช่วงเวลาที่สามช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนในเวลาสามนาฬิกาถึงสี่นาฬิกาจะมีด้วยกันห้าหมายเลขหมายเลขแรก หมายเลขหนึ่งหมายเลขแปดหมายเลขเจ็ดและหมายเลขเก้าเป็นห้าตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่สามช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนในเวลาสามนาฬิกาถึงสี่นาฬิกาท่านสามารถนำทั้งห้าตัวเลขนี้ไปใช้ไปผสมไปจับคู่หรือไปรวมวับเลขของท่าน ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณ2คู่คู่แรก6กหนึ่งและ6 8เป็นสองคู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่สมช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนก็ครบแล้วนะครับสามช่วงเวลาซึ่งในแต่ละช่วงเวลาผมจะมีการเจาะตัวเลขในแต่ละช่นของช่วงเวลาต่างๆให้ด้วย สถาบันตักกศิลาโหราเป็นสถาบันที่เปิดสอนวิชาโหราศาสตร์เบื้องต้นและวิชาอื่นๆอีกหลายแขนงและยังได้เปิดสอนวิชาทักษะนำโชคฟรีเพื่อท่านนำไปหาเลขเด่นประจําวันกับรหัส ATM ได้ด้วยตัวท่านเองและทั้งผมได้เปิดสอนวิชาโหลาหาหุ้นเป็นค้าพิเศษเพื่อท่านที่เรียนไปแล้วจ,จะสามารถนำไปหาเลขเด่นของหุ้นในแต่ละช่วงเวลาโดยใช้วิชาให้เลิ่อนชั้นสูง โดยท่านที่สนใจติดต่อและสมัครได้ที่สถาบันตักกศิลาโหลาตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับและท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจที่จะเข้ากลุ่มไลฟ์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายมีตัวเลขแนะนำจากแอดมินและ AI สามารถกด,กดเข้าไปที่ลิ้์ด้านล่างได้เลยนะครับและขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ you mm -hmm.